เริ่มเปิดเลยเธอ
มีใครจะเปิดอะไรไหมคะ
ประเด็น
อ้าวอัปเดตเรื่องลูกก่อนเลยค่ะ
ก็ อ่าเรื่องลูกก่อนลูกสาวเออ
อัปเดตเรื่องลูกตอนนี้น้องแอร่าค่ะอายุ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ ใกล้จะปีหนึ่งแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
จ้ะ
รู้สึกว่าเราเป็นคุณแม่มากขึ้นมีความที่เอ่ออยากจะทำอะไรมีความเสียสละมากขึ้น
อืม ตะกี้เขาบอกแปดแล้วแปดเดือนเราบอก
ค่ะ แล้วเราบอกเจ็ด
ยังครับอีกอาทิตย์หนึ่งจะแปด
เจ็ด อ๋อ โอเค
ก็ใกล้แล้วแปดแล้วแปดแล้ววันนี้
ใกล้ใกล้แปดใกล้แปด
วันนี้แปดแล้ว
อ่ะ
อ้าว
พัฒนาการเป็นยังไงกับลูกสาวคนสวยวัยน่ารักของเรา
พัฒนาการเร็วมากเลยค่ะ พัฒนาการเขาเร็วมากแล้วก็เขาเขาสามารถคือคือเราก็อยากให้เขาโตมาในวัฒนธรรมไทยเหมือนกันทางเราก็จะพูดภาษาไทยกับเขาส่วนคุณพ่อก็จะไปสายภาษาอังกฤษไปเลย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เอ่ออยากให้ลูกได้ได้ความเป็นไทยมากที่สุดวันนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ดีนะที่เราจะได้ไปบอกกับเขาว่าเออเนี่ยภูมิใจไหมแม่ก็ได้รางวัลนะที่แบบเอ่อนำเสนอความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้กล่าวขึ้นไปบนงานว่าเราอยากเอาความเป็นไทยเนี่ยไป
อ๋อ อืม ไม่
go inter
อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ทำแบบเป็นค่ายเพลงที่ร่วมทำกับต่างประเทศด้วยยังไงก็อยากจะให้ฝากรอติดตามผลงานกันด้วยค่ะ
นะอืมคือคือการเลี้ยงน้องพี่ซาร่าเราเลี้ยงคนเดียวไม่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงกับคุณพ่อ
ตอนนี้มีพี่เลี้ยงแล้วใช่ค่ะเริ่มมีพี่เลี้ยงแล้วแต่ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยเจ็ดเดือนเลี้ยงเองมาตลอด
อ๋อมีพี่เลี้ยงอ๋อ คือเลี้ยงเอง อืม
ตอนนี้พอเขาเริ่มเดินเริ่มคลานได้ก็จำเป็นที่ต้องมีคนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่
อืม
หมายถึงว่าช่วยดู
คือยังไง
อืม
ช่วยดูหน่อยเพราะบางทีเราไปทำงานใช่อย่างเงี้ยก็เริ่มมารับงานแล้วค่ะ
เราเออ เออ
เป็นยังไงบ้างตอนเลี้ยงเองมันยากไหมคะ
จริงๆถ้าเป็นแม่อะเราจะมีความรู้สึกว่าเราเสียสละทุกอย่างได้เพื่อเขาเลยมันอาจจะยากในช่วงแรกกับการปรับตัวแต่หลังๆพอเรามอบความรักให้ใครสักคนน่ะไม่ว่าอะไรจะยากแค่ไหนเราก็สามารถที่จะแบบอดทนและสู้มันได้
มัน อืม
เราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะมี
เออ ในความเออความเป็นคุณแม่
เวลาของเราอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปเยอะนะ เปลี่ยนไปทั้งทั้งเรื่องร่างกายแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เอ่อเรื่องโอ้โฮจิตใจในช่วงแรกที่เราก็แบบไม่ปรับตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการงานที่ค่อยๆปรับแต่พอมาถึงประมาณเนี้ยเจ็ดแปดเดือนก็เริ่มปรับตัวได้แล้วแล้วก็รู้สึกดีขึ้นได้เห็นหน้าเขาเครียดๆมาเจอรอยยิ้มเขาทุกอย่างหายไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม เนาะ เป็นเออคุณพ่อช่วยช่วยคุณแม่ซาร่าเลี้ยงดูยังไงบ้างครับเลี้ยงลูกไงบ้างเอ่ย
ใช่ คุณพ่อก็ช่วยดีมาก เวลาเราทำงานก็ผลัดเวรกัน
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
ช่วยดูให้ ช่วยป้อนนมอะไรอย่างงี้ค่ะอื้มก็ก็ก็ถือว่าเป็นคุณพ่อที่มีความรับผิดชอบที่ดีแล้วแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
โอ อันนี้คือเขาทำเป็นหมดหรือเราต้องมีการไปเรียนเบบี
ทำ แบบเราเริ่มศึกษากันด้วยตัวเองเลยค่ะไม่ได้ไปเรียนที่ไหน
ด้วยตัวเอง
แต่ว่าก็จะมีอ่านหนังสือบ้างดูคลิปบ้างถามเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์มาก่อน
อืมอืม อืม เออ ห่วงน้องอะไรไหมพี่ซาร่าเหมือนเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ในในยุคโซเชียลเนาะมันมันหลีกยากอ่ะ
อืม เข้าใจจริงๆก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าจะให้เขาดูจอไหมหรือว่าเพราะมันเลี่ยงไม่ได้เนาะแม่ทำงานตรงนี้แม่ต้องถ่ายอัปอัปดงอัปเดตก็
มันเลี่ยงยาก เออ เออ อ่า
จะเลือกเวลาเลือกสื่อให้เขาได้ดูมากกว่าจะคอยเป็นหูเป็นตาและให้คำแนะนำก็จะไม่ปล่อยให้เขาดูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแม่เป็นดาราที่ดังมาก
อ๋อ เออ ใช่ เออใช่เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งไงเธอก็จะเลี้ยงเอง
ซุปตาเบอร์
ใช่ก็ต้อง
ลูกก็ต้องดูคุณแม่
ต้องดูแม่เป็นตัวอย่างแต่ก็อยากจะพัฒนาเขาให้แบบเขาอยากทำอะไรก็ดูดูที่ลูกว่าเออเราก็จะไม่ได้บังคับว่าต้องมาสายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม
ค่ะ
เจอชาวเน็ตมาช่วยเลี้ยงไหมของคุณแม่ซาร่าเยอะมาก
อุ๊ยเยอะมากใช่ เพราะตอนนี้กำลังทำรายการค่ะ ชื่อว่า Hot Chatty เป็นรายการที่คุยกับคุณแม่
อ่า
ในวงการมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ความรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใครที่แบบอยากเป็นแม่มือใหม่
เออ ครับ
หรือว่ามีเป็นแม่ที่อยากจะแชร์ข้อมูลอะไรเงี้ยก็สามารถมาแชร์ได้ค่ะทาง YouTube Sarah Baby จ้ะ
เออเออ เออ ได้อ่ะ
อ่ะ อยากถามกันเลยว่าเอ่อภรรยาเอ้ย
ประเด็น ไม่
สามีได้มีการพูดคุยว่าอยากให้เรียนที่ต่างประเทศไหม
ค่ะ นี่คำถามนี้ดีมากกำลังคิดอยู่ค่ะ
เออ ครับ
ในส่วนตัวแล้วอยากให้เขาเรียนเมืองไทยก่อน อยากให้เขาได้
ค่ะ
อ๋อ
วัฒนธรรม อยากให้เขามีสังคมไทยก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยให้เขาไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือให้เรียนที่ประเทศไทยแล้วก็ไป
ประเทศไทยก่อนแล้วค่อยไปต่อที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเทศไทยไปสร้างความ
จะไม่ให้ไปที่นู่นเลย
เออ
เพราะว่าไปที่นู่นแล้ว หลาย ๆ คนบอกมาว่าถ้าลูกไปที่นู่นเลย เขาจะไม่มีสังคมที่นี่ แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าไม่อยากกลับมาเมืองไทยอะไร
ครับอืม
อยากให้เขารักความเป็นไทย
อินเตอร์ไปเลยไหมที่ไทยค่าเทอมคุณแม่ซาร่าสู้สุดฤทธิ์
ก็ ก็น่าจะสองภาษาหรือ
<laughs> เห็นตัวเลขแล้วน่าจะ
สองภาษา
ไม่ก็อินเตอร์ไปเลย แต่หลัก
เออ
ๆ แม่จะคุยไทยกับเขาค่ะแม่จะต้องสอนไทย
เออเหรอ
อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่แหละว่าอยากจะให้เขาแบบโตขึ้นมาแบบไหนแต่ก็คงจะให้เขาเข้าใจนะว่าลูกเป็นคนไทยนะลูกเกิดที่
ครับ
ค่ะ
อืม
เมืองไทยให้รักความเป็นไทยไว้นะลูกนะ
เออ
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 ข่าวล่าสุดคุณแม่
ล่าสุดค่ะ
อืม
ก็ได้มีคลิปปล่อยออกมาเต้นจนจุกหลุด
ยิบ จุกหลุดยังไงคะคุณแม่แจงหน่อยค่ะ
คุณแม่พูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อย
ครับ จริง ๆ ก็ไม่ตั้งใจจะให้จุกหลุดนะ แต่ว่าด้วยความเป็นแม่นะ ปั๊มนมเสร็จแล้วแม่ลืมคลีน มันก็เลยฉ่ำๆอยู่
เธอนี่เหรอ
ค่ะ
แม่ก็รีบไงกำลังจะเข้ารายการขอเวลาไปปั๊มนมแป๊บนึงเข้ามา
มันเลย รีบ
เออ
ปุ๊บแปะปุ๊บแล้วมันเป็นช่วงแบบผลีผลามต้องลุกขึ้นไปเต้น ลืมตัวไงความที่เรานึกว่าเอ้ยเรายังเรายังแบบเมามันอยู่
เออ
อืม
ก็เลยสะบัดสลุดเลย
สะบัดแรงไปหน่อย
ตามในคลิปเลยใช่ค่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะ
สะบัดแรงไปหน่อย
ก็คือผลตอบรับดีมากทำให้คนไปไหนมาไหนก็
อุ๊ย
เฮ้ยจุกหลุด
เออ
เฮ้ย drop some money อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบก็เป็นอีกเป็นอีกไวรัลหนึ่งที่ทำให้คนก็ทักมาแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มกันไป
แซวเลย อ๋อ
ครับแต่ดีนะไม่
ไม่
ไม่หลุดมาทั้งยวง
ไม่หลุดจ้ะ
ไม่รู้เออ
นะใช่ครับเพราะให้นมลูกอยู่ตอนนี้ก็คือเริ่มยาวแล้วนะ เริ่มเป็นถุงกาแฟแล้วนะ
<laughs> เออเออ
แล้วครั้งต่อไปเราจะแบบว่า
ต้อง save ต้อง
ต้อง safe ใช่ครับ
save
ก็พยายามจะดูชุดบอกสไตลิสต์ให้ดูชุดให้มัน safe safe หน่อยครับ
จ้ะ
รักษาความเป็นแม่ให้นิดนึง
อ๋อ
ค่ะ
เอา
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ซาร่าขอบ